นี่ครับพี่น้องปลาตึงภูเขาครับ ปลาตึงภูเขานะครับ มันตกเป็ดอ่า ตกมาจากตรงนั้นนะครับ คือนั่นจะเป็น หินนะฮะ แล้วก็มันก็เอาเบ็ดสอดเข้าไปในถ้ำเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ หลักอีกนะครับ แต่ว่ายังไม่กินเลย น้ำจะไหลลงไปในนี่นะฮะ ปลาตึง ปลาตึงฮะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับพี่น้อง ปลาตึงใหญ่ฮะ ว้าวทุ มันก็คิดว่า มันติดเพราะอะไรหนักๆฮะมันก็เลยแบบว่า ดีใจมากๆเลยนะครับหน่อย ว้าวทุ คือปลาตึงที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะฮะ นี่ สักภูเขาครับ โอเค สวัสดีครับพี่น้อง มันชีวิตได้ต่างแดนนะครับ กระเป๋าปังฮะก็ ไปหาปลามาฮะ นี่ แล้วก็จะทำอะไรกินนะครับเดี๋ยวเราติดตามดู
เออไปตา นั่นก็เถอะ
ปลาตึงภูเขานะฮะนี่ออกมาจาก กำลัวออกมาจากภูเขาครับ
พออยู่ในบนพ่ออยาก
เดี๋ยวเราติดตามนะครับพี่น้อง